ตีจู้วางตำแหน่งไหนถึงจะเฮงปังนะครับ ต้องบอกเลยนะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับบ้านคนจีนเนาะใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามอาจารย์แบงค์ตรงนี้นะปะวันนี้อาจารย์แบงค์มีคำตอบครับ เริ่มอย่างแรกเลยคือตีจู้เนี่ยควรจะหันออกหน้าบ้านนะครับ ไม่ว่าคุณจะวางในตำแหน่งไหนก็ตาม คุณควรจะต้องหันออกหน้าบ้านนี่คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ก็คือควรจะติดกับพื้นนะครับ ไม่ควรเอาคันภูเขาหรือทำปูนหรืออะไรขึ้นมานะฮะก็คือให้วางราบกับพื้นเลยเพราะเจ้าที่มันแปลว่าติดพื้นดินเนาะอันที่ 3 ก็คือควรจะมีไฟส่องสว่างนะครับสำหรับตีจู้เนาะหลายบ้านบางทีก็คือแบบขี้เกียจเปิดแล้วมันแยงตาบางทีก็ไม่อยากเปิดเปลืองไฟนู่นนี่นั่นเปิดเถอะครับนะ จะได้ดูแลท่านจะได้ปกปักรักษาและช่วยเหลือเนาะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะและอันสุดท้ายในเรื่องของตีจู้นะครับถ้ามีการแตกหักไฟเสียหรืออะไรพยายามเปลี่ยนบ่อยๆนะครับจะช่วยทำให้บ้านมีความร่มรื่นขึ้น มีคนช่วยส่งเสริมมีคนหนุนนำมีคนดึงโอกาสต่างๆมาให้ ตีจู้ถ้าคุณหันถูกแล้ววางถูกรับประกันว่าเฮงแน่นอน แต่อย่าลืมนะครับ แค่เฮงอันนั้นไม่ได้เนาะต้องทำงานด้วยเฮงปังแน่นอนครับกับอาจารย์แบงค์เกียร์ดวงครับ